สวัสดีครับ วันนี้ก็จะลวกลวกหน่อยนะครับ วันนี้จะมีวิธีหนึ่งนะครับ วิธีที่แบบว่า แก้ไขปัญหาแอดแจกของนะครับ วิธีคือง่ายๆครับ คือ แต่ต้องใช้อุปกรณ์เยอะหน่อยนะครับ แล้วก็ใช้พวกโปรแกรมต่างๆอะไรเงี้ย ผมจะบอกนะครับว่าต้องมีอะไรบ้าง คือหนึ่งมีมือครับ มีมือก่อน แล้วก็มีตังค์ใช่ มีตังค์เสร็จ ต้องมีรถ ใช่ มีรถไปซื้ออุปกรณ์ใช่ไหมครับ พอซื้อมาใช่ไหม เราก็ต้องมีบ้าน มีบ้านด้วย มียางรถยนต์ มีถนน มีบ้าน มีโลก ใช่ครับ ถึงต้องมี ใช่ ถึงมันต้องมีไง เมื่อเราซื้อมาครบแล้วใช่ไหมครับ ขั้นตอนแรก เรายกมาเลย ยกมาแล้วทำไง มองเลยครับ มองไปที่ F5 มองเข้าไป วิธีแรกนะครับคือ จีบ จีบไปเลย นี่ เห็น F5 ไหมไอสัตว์ต้องไปปรับกล้องลงมาใช่ไหม ไอเฮียมองไม่เห็นไอสัตว์ไอเฮียเอ้ย เห็นยังเห็นยังเห็นยังเนี่ย F5 ถ่ายกล้อง ไอ้ นี่นะครับ F5 ทำไงรู้ไหม ดึงครับ แล้วก็โยนทิ้งไปเลย